ทรงเสยทุยนะครับ เสยทุยความยาว 4 นิ้ว เทคนิควิธีทำให้ผมหนาก็คือการดัด และไดยกโคนนะครับ
ดูเยอะเลยนะ
นี่เป็นเบื้องหลังของ
ข้างหลังดูเยอะมาก
การถ่ายทำวิดีโอ
เรียบร้อยค่ะ
ภาพนิ่ง ของ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับ ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม จองคิวมาได้นะครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะครับ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ ตัดซอยผมผู้หญิงนะครับ รับสอนตัดผมด้วยนะครับ รับสอนตัดผมชาย นี่ก็เป็นโล่เงินนะครับของช่างใหญ่นะ เป็นความภาคภูมิใจ
ตอนแรกใจอยากตัดสั้นด้วยนะเพราะว่าตรงนี้มันบางพี่ก็ไม่กล้า
สั้นมากไม่ได้
ใช่
แล้วผมมันไม่มีไง
ใช่
เดี๋ยวมันจะดูบางไปอีก
ใช่
นะ
ฝากไลค์กดแชร์เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย